โลกนี้เปรียบเสมือนโรงละครมนุษย์นิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีร้างมีรักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา ธรรมสวัสดีครับสนทนาภาษาเปรียญธรรม ครั้งนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กระผมนายอาทิตย์รักษากรรมการนายทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จศรีนครินทราบรมราชชนนีครับวันนี้ กับผมขออนุญาตนำธรรมะข้อหนึ่ง ซึ่ง คนในโลกไม่มีใครพ้น นั่นก็คือโลกธรรม คือธรรมประจำโลกหรือสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกไม่มีใครพ้นนะครับ อ่าซึ่งก็มีทั้งส่วนดีส่วนที่ชอบ